สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ ลาลีกา เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้พูดคุยกันหลังเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกครับ เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกในรูปแบบใหม่ครับ เรอัล มาดริดประเดิมสนามด้วยชัยชนะเหนือสตุ๊ตการ์ทครับ สามประตูต่อหนึ่งในซานติโกเบนาเบลนะครับ ถ้าดูจากสกอร์ที่ออกมาก็จะเห็นว่ามีระยะห่างถึงสองประตู มาดริด ก็ทำได้ตามเป้าหมาย แต่ถ้าดูรูปเกมหลายคน ที่อดหลับอดนอนดูมาดริดตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ก็คงจะส่ายหัวครับว่าทีมยังเล่นได้ไม่ค่อยดี line up ในเกมที่ พบกับสตุ๊ตการ์ทครับ อันเชลติค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทีเดียวครับ เอาดานี่กาบาคานมายืนเซนเตอร์นะครับ กับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ แบ็กซ้ายเป็นจากลองเมนดี้แล้วก็แบ็คขวาเป็นทางด้านของลูคัสบาสเกต ผู้รักษาประตูก็เหมือนเดิมนะครับติโบคุกตัว ด้านกลางมีเฟเดวาเวเด ชอเมนี่ แล้วก็จูดเบลลิงแฮม แนวรุกโรดริโกโกเอสนะครับ คลียนเอ็มบั๊บเป้ แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ ก็ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทีเดียวกับตำแหน่งของดานี่กาบาคาน เกมออกมาใน ช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกดูอึดอัดนะครับ มาดริดเล่นค่อนข้างเหนื่อย เล่นติดขัดขัดตรงกันข้ามกับสตุ๊ตการ์ทนะครับ ที่โอ้โหต่อบอลให้บอลกันอย่างมีชีวิตชีวา แล้วก็ถ้าไม่ได้ติโบกุกตัว มาดริดโดนนำอย่างน้อยสองประตูไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่านายด่านเบลเยียมมีส่วนสำคัญอย่างมากครับ ที่ไม่ให้มาดริดเสียประตูในช่วงครึ่งเวลาแรก รวมไปถึงครึ่งเวลาหลังด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงต้นครึ่งหลังมาดริดฉวยโอกาสได้จากการเปิดแนวลึกทะลุไปนะครับ และให้โรดริโก้กระชากไป ก่อนที่จะเปิดให้กับเคลียนเอ็มบั๊บเป้ tap in เข้าไป มาดริดพลิกสถานการณ์ต้องใช้คำนี้ครับ จากที่ดูเป็นรองในเรื่องของค่า เอ็กซ์ จี โอกาสในการทำประตูเนี่ยนะครับ สตุ๊ตการ์ทดูดีกว่ามาก กลายเป็นว่ามาดริดได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ความบกพร่องในเกมรับแล้วก็ในหลายๆส่วนของทีมเนี่ยก็นำมาซึ่งการถูกตีเสมอ มาดริดมีรูโร่ในเกมรับมากมายนะครับ จุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าชุดนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นทีมรวมดาวเตะพรสวรรค์ระดับโลกเข้ามาอยู่ด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้เห็นเลยก็คือเรื่องของความเป็นทีมนะครับ การเคลื่อนที่ของนักฟุตบอลยังไม่สอดประสานกันครับ จังหวะที่ควรเคลื่อนที่ไปอยู่ในพื้นที่ที่พร้อมรับบอลหรือพื้นที่ที่เหมาะที่ควรยังทำได้ไม่ดี บางคนไม่มาบางคนมาช้า และการยืน ระหว่างลายก็ค่อนข้างย้วยครับยืนค่อนข้างห่างกัน จุดหนึ่งเลยที่แสดงเห็นนะครับว่าความเป็นทีมของมาดริดอย่างน้อยสำหรับชุดนี้ก็คือเวลาที่ถูก ทีมสตุ๊ตการ์ท pressing จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันแกะไม่ออกเพราะว่าการยืนตำแหน่งไม่ดีขาดความเข้าอกเข้าใจกันบางคนก็ไม่เคลื่อนนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการบ้านที่อันเชล็อตติต้องพยายามทำให้สำเร็จนะครับเพราะว่าแฟนๆคาดหวังอยู่แล้วนะครับว่ามาดริดเมื่อมีตัวผู้เล่นระดับนี้มาอยู่รวมกันยังไงจะต้องเล่นออกมาได้อย่างสวยงาม นอกเหนือจากการคว้าชัยชนะในทุกๆนัดนะครับ การถูกตีเสมอนะครับของมาดริดเนี่ยมันก็ทำให้เกมช็อตไปเหมือนกันแต่จุดหนึ่งที่มาดริดมีอยู่เสมอเลยก็คือจิตวิญญาณของผู้ชนะครับ ทัศนคติของนักเตะมาดริดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาผ่านวิบากกรรมมานัดต่อนัดแล้วและในความเด็ดขาดในทักษะความสามารถเฉพาะตัวของนักฟุตบอลก็นำมาซึ่งประตู ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งลูก้าโมดริชครับเปิดบอลมาให้อันเดรีย รูดิเกอร์โขกเข้าไปเป็นประตูที่ทำให้สตุ๊ตการ์ทเนี่ยช็อตไปเลยนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันกลับมาได้แล้วนะครับทั้งทั้งที่มาดริดเองก็ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เมื่อมาดริดพลิกขึ้นนำจากลูกโหม่งในลักษณะแบบนั้นก็ทำให้สตุ๊ตการ์ทเหนื่อยเลยครับก่อนที่นาทีแปดสิบคาร์โล อันเชล็อตติ จะส่งเอนดริกลงมา ซึ่งเอนดริกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าลงมาพร้อมกับความมุ่งมั่นปราดเปรียวนะครับแล้วก็เป็นคนยิงประตูย้ำชัยลูกที่สาม ต้องบอกว่านี่เป็นลูกยิงที่บ้าบิ่นแล้วก็กล้าหาญมากครับจากระยะไกลโอเคครับบอลนำอยู่ก็จริงแต่นำแค่สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นแถมจุดที่เขาง้างไกลเนี่ยยังค่อนข้างไกลด้วยนะครับดิเบิลเนี่ยยืนประจำตำแหน่งจังก้าอยู่เลยครับมีโอกาสสูงมากที่จะถูกเซฟได้และอีกอย่างหนึ่งเมื่อมองไปทางขวาและซ้ายเนี่ยมันเป็นพื้นที่เปิดโล่งของทั้งวินิซิอุสจูเนียร์ที่วิ่งตัดออกไปทางขวาเอ็มบั๊บเป้ ยืน วิ่งประคองรอทางด้านซ้ายคือมันสามารถให้ได้หมดนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งขวาของวินิซิอุสจูเนียร์ซึ่งถ้าเล่นกันตามเซนส์บอลเนี่ยยังไงต้องให้ แต่ลูกนี้เอนดริกเลือกที่จะยิงครับ โอ้โหแล้วก็ยิงเข้าไป คือถ้ายิงไม่เข้าโดนด่าแน่นอนแต่เมื่อยิงเข้าแล้วเนี่ยนะครับก็ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แล้วก็ทำให้เอนดริกกลายเป็นนักเตะเรอัล มาดริดคนที่อายุน้อยที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ที่ยิงได้ในแชมเปี้ยนส์ลีกทำลายสถิติของราอูล กอนซาเลสตอนนี้สถิติใหม่เป็นของเอนดริกนะครับสิบห้าอ่าสิบแปดปีนะครับกับสามสิบแปดวันนี่คือสถิติของเอนดริก ส่วนนะครับนักเตะคนอื่นที่น่าพูดถึงก็คือโรดริโก โกเอสครับ ในเกมที่มีทั้งจูดมีทั้งวินนี่มีทั้งเอ็มบัปเป้โรดริโกคือคนที่โดดเด่นที่สุดเป็นคนที่จุดประกายเกมรุกให้กับมาดริดในแต่ละ play นะครับแล้วก็แอสซิสต์ให้กับเคียนเอ็มบัปเป้ ยิงประตูเข้าไป โดยรวมนะครับมาก้าให้คะแนนความสามารถโรดริโกอยู่ที่ เก้า คะแนน แต่เขาก็ยังไม่ใช่ เอ็ม วี พี นะครับ เอ็ม วี พี ของเรอัล มาดริดในเกมเมื่อคืนก็คือติโบกุกตัวครับรับไป สิบ เต็ม สิบ หรือว่า perfect สิบ เลย คือเกมรับของมาดริด เกมตรงกลางของมาดริดข้างหน้าของมาดริดต้องบอกว่ามันย้วยมันมีช่องมันมีรูอยู่ตลอดเวลาทำให้กุ๊กตัวเนี่ยได้โชว์ฝีมือแทบจะตลอดทั้งเกมเลย เอาจริงๆมีเรื่องที่น่าห่วงเหมือนกันนะครับมาดริดยังเล่นได้ไม่ดี แต่ก็มีบางคนแหละครับที่ก็มองในอีกมุมหนึ่งด้วยการบอกว่า จะแย่จะอะไรยังไงก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วมาดริดก็เป็นฝ่ายชนะอยู่ดี นะ ขึ้นชื่อว่ามาดริดเนี่ยนะครับเล่นไม่ดีก็ยังอาศัยเนี่ยครับความเก๋าความเขี้ยวแล้วก็ความพิเศษของนักฟุตบอล เบียดชนะ ผู้มาเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ทไปได้นะครับแต่เกมต่อไปมันจะยากมากขึ้นหรือมันจะง่ายลงก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาแล้วนะครับว่าจะยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นมาได้ดีแค่ไหนแต่เท่าที่มองเวลานี้มันยังไม่พอจริงๆครับ